ไปหายำไส้ต่อบัดเก็บเห็ดแล้ว โอ้ คักคัก ยางลงทงลงทา หายำไส้ อ่ะจากหน่อยจากหน่อยพอได้มีรูปของเขา คุณแล้ว ฝนตกหนักเมื่อคืนเนี่ยภูเวียงหล่อง
คืนนี้น้ำยังไหลเข้าที่อยู่เลย
อืม
คืนนี้
อืม
น้ำไหลเข้าที่ อันนี้เกือบเต็ม
ยำไส้แล้ว
ได้ใส่เหลือ
ใส่แล้วเนาะ
กูเหลือ
ห่วย
น้ำมันมาบ่ทันนั่น
ไหลได้เมื่อวาน
แรงอยู่เหลือจังสิแม่นน้ำ
ฝ่ายหลวงพ่อยังล้นอยู่เนาะ
ไปเบิ่งน้ำทำพูน่ะ
ทำดิ
ไปเบิ่งน้ำคลองหินทำพูน่ะ
คือที่บึ้มบึ้มอยู่เนาะ
เบิ่มเบิ่มแล้วเบิ่งตอนนี้แล้วเขาเบิ่งนะเมื่อวานนี่คนหลายว่าซั่น
แม่นบ่
โอ้ยรถบ่แม่นแปรร้อยวะ บ่มืองานเนี่ย
หืม
โอ้เออมีเสียงเด้อ
<laughs> มีเสียงมีเสียง
มีเสียงเด้อเป็นธรรมดาเด้อ
มีเสียงอยู่ พัวอยู่วันนี้ <laughs> โอ้ปลาไหลวะนี่มั้ย
น้ำมันบ่ทันลวดมา
โอ้ยปู
หายำไป
คือบ่เอาแนวมาใส่
เอาเอาเพิ่นว่าสิเอาออกเลยซั่นเนาะ
เอาออกเฮ็ดหยังน้ำกำลังมาใส่ไว้เลย
เนี่ย
น้ำกำลังมาเดี๋ยวก็ล้นแล้วมื้อนะ
เห็น ปลาไหล
ปลาคอ
ขะแยง
ปลากระแยงเด้อน่ะที่มันปวดน่ะ เด้เอา ใส่ถุงบ่ซั่นน่ะ
เอามา เมื่อคืนนี่ว่ามันน้ำเกือบล้นคันแท้คันเดียวนะ
ไม่ เอา อยู่ใส่ละถุงอะ
ยังไม่ชอบมา
เอาคือเห็นเทียนว่ากินบรรยากาศวะ <laughs> วะ
เอา
มาเมื่อคืน ฝนตกเอี้ยนเรามา
เออ อย่างทุนอย่าง เอา
โอ้ คือถือมาอยู่
มีผูตัวนึงอยู่หั่น
ปลาดุก
โอ้ เอา เอา
ปูนั่นเจ้
เทเทเท โอ้ปลาไหลด้วยนี่แม่
เอามันโดนยังไงนะเนาะ
โอ้โอ้โอ้บ่ได้คือบ่ได้
ปลาไหลออก
โอ้ เอาไปปล่อยในสาพุ่น อะไรน้อย
นับได้ ปูมีสองตัวอยู่นี่ อีปูกับ
เที่ยวเห็นแล้ว
ใช่เห็นหรอ
ปูอะไร
อ๋อ
น้ำล้นไปเมื่อคืนนี้แล้วเหรอเจ้
อืม
เกือบล้นเมื่อคืนนี่นะ
เออเดี๋ยวมันสิมาอีกนะ
ล้นแท้หรือล้นเข้าท่านหรอ
ไว้ไว้คือเก่าละได้คือเก่ามาเลย มาคือบ่เคยเลย
เพื่อนนะ อิดเนะอิดมาเท่ากันนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็ลงมาน้ำมันสิล้นคันมันสิอีกแล้วนะ ตกน้ำมัน
ใส่ไปก่อน ใส่เป็นบลาใส่น่ะเดี๋ยว <laughs> หั่นงา
อันงาขึ้นโคกตัวมันบ่
ฉันได้ตัดคันนี่ น้ำแล้วกัน
ตัวงา ตัวงาหมู
ปลาน้อยรอดตายซะน่ะ
งาขึ้นงาลง เอาหญ้าอ้อมค้อนบ่
ยังไง มันพอมันน้ำบ่
อ้อมค้อน
เอ้ยอ้อมตัว พันพัน มันก็จะหม่นตัว
เลอปลามันหมุนเลยเหรอ
มันจังบ่รอดอันนั้น เปิดงาดีๆเนาะยามนั้น
งาตัวนึงคือ
ว่าหาอยู่หากินเนาะ
คือบ่จุ ไปงานออมคอ
บ่เป็นหยังว่าแต่ด้านหน้าด้านหน้าเห็นฟิตบ่ให้มันมีรอยหัว บ่มีหม่องร่องลง
บ่มีแล้ว
อืม ฟิตดีแล้วก็เอาเนาะ ขี้ตมโป๊ะซั่นเนาะ ปกใส่พร้อมเดี๋ยวหมาจะมากัด <laughs> มึงจะไปกัดใส่กูเด้อเด้อสมัยโบราณคักหมาหลาย
ใช่เอาอีปู
โอ้ยป่า คันน้ำลวดมาเนี่ยมันก็พึบพึบพึบเลยละ ไป บาด นั่นเรียบร้อย ยำใส่เรียบร้อย กลับซะแล้วบัดนี้
อะไรน้อยสองตัว
เดี๋ยวเขาไปเบิ้งอยู่ทางเถียงนะ <laughs> มันได้อย่างเนี้ย ป่ายังบ่ทันน้ำยังบ่ทันลงไหล
ลูกให้นี่นะมันลงไปนะ
นั่นน่ะมอง
ขวามือ
มองแกน่ะมันน้ำมาออกจากให้อ้อยเขาเปิดไว้ตลอดเวลา รอดตายอยู่ดอกเขาปีนี้ พอมีน้ำ โอ้เพิ่นดักกินเนาะแมงมุมเนาะกินผีเสื้อครับเนาะ วิธีการหากินของแต่ละอันเนาะ อันนี้มีตะข่ายดักกินว่ะ ห้อยหัวเราอัดบ่ ปล่อยก่อนเนาะ <coughs> มือลงเว้นนึงเบิ่ง อึบอึบ อึบ โอ้ย ตาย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  เข้าเจียงน้าแล้วบัดนะ
นั่น
อันน่ะ <laughs> กะล่อหินหม่องเก่าละ กะลู่หม่องมันอยู่เนาะ เนี่ยนี่ขอน
เห็ดขอนเข้า
เอาเทดูเทดู ถ่ายคลิปเบิ่งโตมันดูมีอย่างเนี้ย
บู มันจะปู
ปูมีปลาอยู่
ปลายังน้อยตัวนึงนี่
ปลายังบ่ทันลง เบิ่งผลผลิตด้วย โอ้
ปลาไหลตัวนึง
ปลาไหลตัวหนึ่งปลาไหลนี่ปล่อยบ่
ตัวเดียวต้องปล่อยมันเท่านั้น
เออปล่อยปล่อยลงหัวเนี่ย
เอาลงสาร
งำนั่นน่ะ
โอ้ปลาดุกน้อย
โอ้ ปลาขะแยงด้วยนะ
ปลาดุกกับปลากระแยง โอ้ได้แก้วอยู่
เกี่ยวอยู่
โอ้มีแต่ปลาแนวมากินเอาไปปิ้งเอารถ
ไม่
โอ้ปลาแซ่บด้วยมัน รู้จักของแซ่บ
ปูได้ปล่อยจากตัวบ่
ปล่อยให้หนังปูบ่อึดบ่อยาก
แม่นบ่
อืม เดี๋ยวน้ำมาคักๆนี่เต็มไสอาญาพุ่นแหละ
นี่แหละ มีปลาดุก
ไปสะดวกจะมา พอไปเก็บสะดวก
นี่ละผลผลิตเช้านี่ แก้วปูนา โอ้
มันขึ้นหน่อยนึงก็น้ำกะ กินหลายเติบอยู่บางคนมันจานกัน
นี่ ยามไส้ต้นเช้า แค่นี้ก่อนเด้อมื้อนี้วันที่อะไรวะเนี่ยวันที่เจ็ด
แดงกับกรุงเทพ
กันยายนสองห้าหกสามมื้อแลงกลับไปกรุงเทพแล้ว
รถสองทุ่มห้าสิบ ถึงสองบ่
มื้อนี้ก็อยู่ตรงน้าก่อน
พร้อมกัน
ครับแค่นี้ครับ